What your name? Hello, what your name?
My my name is
You uh, Mahut.
เปิ้ลเอาจะเอากุญแจรถออกก่อน
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านของน้องภูเงินนะครับผม ช้างน้อยซุ้มยี่สิบหลังนะครับ จะพาพี่หมูพี่เปิ้ลนะครับ ไปเยี่ยมนะครับผม ก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับ พร้อมแล้วครับ ฝากไอรีนไว้กับแม่นุชนะครับผม เราจะไปหาภูเงินกันนะครับผม ตอนนี้ ครับไปกันเลย Let's go Let's go ครับ ไปกันไปกัน แพนด้า ฮีโร่ ชีนิน ครับ สุพรรษาไม่ฟังแน่ ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เอาขนมให้เอา เอาคุณมาแล้วลูก
เราเดินทางมาถึง บ้านของน้องภูเงินแล้วนะครับผม ภูเงินไม่ออกมาเลย
เพิ่งตื่นหรือเปล่าลูก เออดูเหมือนเพิ่งตื่นเลยอ่ะ เพิ่งตื่นเปล่า มาเดินมาเร็ว
ภูเงิน พี่เปิ้ลมาหาแล้ว พี่หมูมาหาแล้ว หยอกบ่นี่ ฮะ หยอกบ่ หยอกบ่ บ่เล่นบ่
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
อ๋อเพิ่งตื่น
แหมที่ตอนวิ่งมาวิ่งเร็วเชียว
ได้จักมือแล้วนี่ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าภูเงิน
มาคุณเงินครับ คุณเงินครับ
ต้องให้พ่อใหญ่สุมมา ฮะ ต้องให้พ่อใหญ่สุมมาเล่น
อุ้ยหางตรงแล้ว
Hello baby
หางตรงแล้วนะ
what your name what your name
ต้องใช้น้ำน้ำร้อนแสบผ้าครบทวนดึงดึง
Hello baby what your name
My name is ภูเงิน
โอ้ name ภูเงินโอ้
โอ้โห
โอ้ happy happy baby happy โอ้ภูเงิน happy โอ้
ถูก
เย่โอ้น่ารักน่ารักหมายความว่าอะไร
Lovely
ฮะ
lovely
ฮะ
cute
cute
cute baby elephant
cute baby elephant
เอ้ย
very cute โอ้
cute เอ้ย cute เอามา มามากอดนี่ไงนี่ไงนี่ไงรู้นะรู้นะจะทุ่มอ่ะ
โอ้
อืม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 เป็นไงอุ้ยผมหนา แล้วเนี่ย
good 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 elephant good baby good
จับมือกันเอ้ยเขาเขาจะกัดไม่แรง
อ่า what your name Hello what your name
My my name is
You uh, Mahut
เออ
Okay
<laughs> yeah okay okay yeah
Oh thank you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  good luck good luck
thank you thank you
โอ้น้องจับมือน้อง
ไม่ได้ดูคลิปแล้วดูตลก <laughs> ดูตลก
เฮ้ยไม่ตลกแต่ต่างชาติฟังเราออก
อ่าสัญชาติ
ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
เอาฟังออก
น่าเรามาดูนะครับ วันนี้เปลี่ยนภาษาบ้างครับ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยครับผม ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ
ไปไปไปจะกินเหรอจะกินมือเหรอ
เพื่อความบันเทิงนะครับ
ปกติออกมาเล่นอย่างนี้หรือเปล่าคะเล่นกับคนอื่น
อ่า
ครับเล่นไม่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 เล่นนะ
อ๋อเหรอ
พี่เปิ้ลไม่เล่นไม่เล่น
เมื่อกี้คุณพ่อถามเจ้าของช้างงงนะครับ What your name อ่าสายหน้าเลย
เอาแต่ตอบถูกนะ My name is
เออ What name is
เออ
อ่า
ถูกนะ
um you happy You happy <laughs>
ยังไม่มาสะบัดยังไม่สะบัด
You happy Okay no problem no problem
เย่เย่
no problem
มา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 
อ่ามาแล้วครับภูเงินครับผม
ไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขินมามาไม่ต้องเขินมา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 เงินเงิน
โอ้ย
เงิน
โอ้ย
ยังไม่ถึงสองเดือนเลย
เหมือน เหมือนโชว์เนี่ยดูดิดูก็ทำดูก็ทำดู
โอ้ ย
ดู
เขาโชว์เขาโชว์
เออดูก็ทำ มาทำอวดนะเนี่ย
โอ้ย
อยากเล่นก็เข้ามา หาเพื่อนเล่นมา มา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 ขยับมา
ติดข้อก่อนไม่งั้นงานเข้า
เออมามามาสิ
Hello
เห็นค่อยๆขยับมา
Welcome to บ้านช้างยี่สิบหลัง
บ้านบางมุ้ยหลังแรก
เอาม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 าไอ้ ไอ้โอ้ไอ้โอ้เอ้ยวิ่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย
Elephant happy.
มามา ตุยตูดเลยตุยตูดเลย
Baby elephant happy.
อ่ะ
Yeah.
เออ
ไปจับมือกันจับมือกันมามาไปพี่เฉยก่อนเอาดู กินเป็นเหรอเราเนี่ยเออ กินเป็นเห รอ
Baby elephant hungry.
เออ เออที่เราดูช่องต่างชาติอยู่
Happy happy baby hungry. Good good. มามาหาพี่เปิ้ลแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
ฮะฮะ
มาแล้ว
อืมจับมือจับมือ
มาแล้วมาแล้ว
เออสองมือเฮ้ยดูมือนุ่มจ้ะ เอาจับเอาจับเอา
อุ้มขึ้นรถไปด้วยเลย
เอากลับบ้านไปเอากลับบ้าน
อุ้มขึ้นรถไปด้วย
ไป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 ด้วยกันนะไปด้วยกันนะดูดูก็ทำดูก็ทำ เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำ
อ๋อยังอยากยังอยากเล่นอยู่อ่ะ
เออเออ
พวกเงิน
มาเลยมาเร็ว
เอามีสร้างนอกบ่ได้ก็ไม่
ฮะ
มีสร้างนอกที่ว่าก็ถึงกันไม่บ่ได้หรอก
เออว่าได้แล้วเนาะ อ่ามาแล้วภูเงิน
โอ้มาแล้วใช่ไหม
ภูเงินมาโชว์ตัวแล้ว
น้องเยอะจัง
อ๋อทีนี้แม่ไม่เคยทำตัวหมา
จะพาไปอาบน้ำเหรอครับ ภูเงินจะไปอาบน้ำ
น้ำก่อนเล่นน้ำก่อน น้ำได้อาบน้ำแต่เช้าวันนี้ น้ำแห้งแล้ว
อ้าว ตามไปดูเลยครับ มาเยี่ยมภูเงินนะครับพี่หมูกับพี่เปิ้ลนะครับผม โอ้ลูกช้างก็ไม่เดินออกจากท้องแม่เลย <laughs> ความน่ารักนะครับผม หนาวบ่ ไว้กำลังเล่นนะครับผม ครับเป็นสีชมพู มาดูใกล้ๆครับ
ไปไปพี่หมู
ดูใกล้ๆ ความน่ารัก น้ำนมคงจะเยอะเนาะ น้ำนมแม่คงจะเยอะ
น้ำนมไหลอยู่
เออเลี้ยงลูกดี
มันต้องใช้หัวปีด้วยพวกไอ้มันตะเภาด้วย
อืม
ต้องมันต้องเสริมหัวตะเภาด้วยกับหัวปีด้วยนะ คุณแม่ที่ก็ส่งให้เลือกอยู่หัวปี เขาช่วยน้ำนมเยอะเลย กับมันตะเภาเนี่ยกับหัวปีเยอะได้เยอะ
อืม
แต่ก่อนลูกแรกน้ำน้ำผลแม่ไม่มีน้ำนมนะมันต้องใช้มันมันเกี่ยวกับหัวหัวปีลูกแรก
ลูก ลูกผิวดำดีมากโอ้ยเล่นแล้วเออ เออเออ เล่นแล้วเล่นแล้ว
น่าจะทำตามแม่ตั้งแต่เด็กอ่ะ
ก็ นั่นแหละ
โอ้ยดูเขาแย่งสายดูเขาทำ ทำไมอย่างนั้นล่ะลูกโอ้โห ใช้ได้นะเนี่ยได้เรื่องได้เรื่อง ดูเขาทำ
น่ารักมากครับผมแย่งสาย
มากินน้ำต้นเมียนี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ทีแรกต่อไปจะดึงสายยาง เขาก็ถูถูอยู่ตรงขาอ่ะดูเขาทำ โอ้โหโอ้โห ล้มลุกคลาน
เล่นใหญ่เลยครับโอ้โห
เออ นั่นน่ะดูเขาสนุกเขามากเลยเนี่ย
สบายตัว
เออโอ้โห
เนี่ยหมามาอยู่
อืม สบายตัวสบายตัว
หมาก็เยอะนะมันเพราะหมาลูกผมลูกมัน
อืม เอ๊ะได้กิน จะได้กิน กะละมังมาให้เล่นนะ
นี่รถให้อยู่เนี่ย
ฮะ
จะไม่ดี
บอก
พอมันมันมันหมดมากมันปวดเดิน
อืม
ถ้าอย่างนี้กินอะไรมันมันเล่นได้นาน
อืม
มันต้องเล่นทั้งวันเลยการละมัง
อืม
กลัวมัน ห้าเดือนเล่นได้อยู่
คุณแม่ห่วงนะครับ
กลัวหมา หมาหมา
หมาหมาหมา
เฮ้ย
หยุดก่อน
อืมห่วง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 
หมาไม่เป็นไร
เรียกลู
ห่วงหน้าดูครับ
ไม่รู้เรื่องหรอกจะเต้าอย่างเดียว
ห่วงหน้าดูอ้าย
เอาเอาดูทำ โอ้
ไอ้
ไม่รู้จะเอาไปไหน เอากลัวใช่ไหม ไปไหนไปไหน
ไอ้โอ้ เล่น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  น่ารักมากครับผม อ่านะครับ พี่หมูพี่เปิ้ลก็จะเดินทางกลับบ้านก็จะมอบคะแนนช่วย สร้างโรงช้างนะครับให้กับน้องภูเงินนะครับผม อ่า มอบเลยครับอ่า
ผมขอบคุณนะครับให้มีโชคมีชัยครับผมนะครับผมปีใหม่ครับผมครับผมมันเป็นเดือนครับผม
ครับน้องภูเงินดีใจใหญ่เลยครับโอ้โห เย่ บ้านผมจะเสร็จแล้ว นี่ครับผม ขอบคุณพี่หมูพี่เปิ้ลนะครับวันนี้ ก็ได้มอบคะแนนช่วยสร้าง โรงช้างให้กับน้องภูเงินนะครับผม โอ้ลูกกำลังซนนะครับ
ตอนเย็นถ้าให้ผมลงมานอนด้วยก็นอนนั่น ผมมาผมผมมานอนด้วย ครับผมก็นอน ต้องต้องเอาลูกเอาหลานนอนเลย
ตอนนี้น้องภูเงิน
ลูกพานอนอยู่
อายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม
ตอนเย็นเย็นต้องตรงนี้ครับ
น้องกำลังน่ารักนะครับ
ครับห้องรอ
เชิญแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ
ปูครับ ที่นอนเลย
แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผมมาให้กำลังใจน้องได้นะครับ ที่โซนบ้านยี่สิบหลังนะครับผม ตอนนี้ พี่หมูกับพี่เปิ้ลก็ มาเยี่ยมแล้วนะครับผม ครับก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
ครับเดินทางความปลอดภัยครับผมนั่นแหละ
วันนี้ ครับผม อ่านะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ Please subscribe like and share Family SRITHAPTHAI Channel โอเค thank you บ๊ายบาย.